ค่ะตอนนี้นี่เรากำลังจะเข้าสู่ ชั้นไหนคะ
โถงโดยสารชั้นหนึ่งครับ
เป็นระดับ first class เลยทีเดียวอ่ะ
First class เวลาสังเกตว่าเราเหมือนจะอยู่ในโรงแรม
ค่ะ
นี้หรูๆหราๆในบนบกเลยใช่ไหมครับก็คือไททานิกเนี่ยมีข้อพิเศษคือว่าเขาต้องการจะสร้างเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ชั้นหนึ่งเนี่ยเหมือนกับปราสาทลอยน้ำเลย
อืม
ว่าของแพงของดีต้องขนมาไว้ชั้นหนึ่งให้หมด
ค่ะ
ก็ตอนที่เขาเมื่อก่อน100 ปีก่อนเนี่ยแค่เดินทางด้วยเรือเนี่ยอยู่ห้องถูกๆก็คนก็พอใจแล้วเพราะว่าอยากจะเดินทางข้ามไปอีกทวีปหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าไททานิกทำมากกว่านั้นคือว่านำของที่มีราคาแพงนำของที่หรูหราทั้งหมดในที่เขาหาได้เนี่ยเอามารวมกันเพื่อให้เป็น เรียกว่า อยากให้คนรวยนี่อยู่สะดวกสบาย
อืม
นะครับมันก็
เรียกได้ว่าแบ่งชนชั้นกันเป็นแบบอย่างเห็นได้ชัดอืม
เรียก ชัดเจนชัดเจนแล้วก็ราคาตั๋วก็แพงอย่างตั๋วชั้นหนึ่งเนี่ยใบหนึ่งก็ถ้าเกิดเทียบเงินก็
<laughs> ค่ะ
ตั้งแต่มัน3 ล้านแพงสุด3.8 ล้านถึง4 ล้านเลยมันต่อใบนะครับ
เออ ค่ะ
บาทต่อใบทีเดียวขณะที่ชั้นอื่นอาจจะหลักแค่หลักแสนหลักอะไรเงี้ย
อืม อืม
เห็นว่า เดินทางทีนึงใช้เงินเป็นล้านเลยทีเดียวนะครับ
อืม สิ้นเปลือง
ครับ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูความพิเศษของระดับ First Class กันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรพิเศษบ้างสำหรับชั้นนี้ค่ะ
เชิญครับ
อันนี้เราอยู่ใน
โถงทางเดินชั้นหนึ่ง
เออค่ะซึ่งเป็นจำลองว่านี่คือห้องพักของระดับ First Class ชั้นหนึ่งค่ะ
ใช่ ซึ่ง First Class ที่เราดูเดินจำลองที่ชั้นบนใช่ไหมก็จะเงียบสงบ
อืม ค่ะ
ไม่มีเสียงเครื่องจักรไม่มีเสี
อืม
ยงลมสบายก็มีดนตรีคลอตลอดเวลา
อืม
ทุกอย่างนี่ก็โคมไฟเพดานทุกอย่างดูหรูหราหมดเพราะว่าเขาอยากให้คนที่พักเนี่ยไม่รู้สึกว่ากำลังเดินทาง
ค่ะ
แล้วก็ด้วยขนาดของไททานิคลำใหญ่เนี่ยก็ไม่โคลงเคลงนั้นคนที่เดินทางเนี่ยแทบรู้สึกว่าเขาไม่รู้สึกเขากำลังเดินทางเหมือนเขามาพักโรงแรมหรูๆแล้วก็เจอพวกเพื่อนฝูงที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
คนร่ำรวย
ค่ะ
ในก๊วนเดียวกันตลอดเวลาก็
เรียกได้ว่าเหมือนกับชนชั้นเดียวกันล่ะ
ใช่
ที่มาเหมือนมากินเลี้ยงมาพักผ่อนร่วมกันอืม
ใช่ครับแล้วก็เวลาเดินทางเนี่ยก็เขาก็จะ มีการสร้างบรรยากาศจากการเดินเรือตลอดเวลาเช่นมีการปาร์ตี้มีการจัดเลี้ยงสังสรรค์
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็โถงชั้นหนึ่งก็นอกจากจะ ความเงียบแล้วก็กลิ่นเกลิ่นในการเขาทำ แล้วก็ดูแลอย่างดี
ค่ะ
นะครับทำให้คนยอมจ่ายเงินปริมาณมหาศาลเพื่อจะเดินทางไททานิก
อืม
ไม่เพียงแต่ว่าเขาอยากเดินทางข้ามนะครับก็เนื่องจากเป็นเรื่องของหน้าตาเนี่ยคนที่เดินทางส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักการเมืองเองก็ตามหรือว่าเศรษฐีนักอุตสาหกรรมส่วนนี้ก็เรียกว่ายอมเดินทาง
ค่ะ
จากประเทศต่างๆเนี่ยเพื่อมาขึ้นเรือเหมือนกับเป็น
ค่ะ
ปรากฏการณ์ของทั้งโลกที่ตื่นเต้นว่าฉันต้องได้ขึ้นเรือถ้าเกิดฉันรวยพอ
อืม
เป็นการแสดงฐานะว่า ฉันมีตังค์ฉันถึงได้ขึ้นไททานิค
อ่า พอขึ้นมาแล้ว <laughs> เรือจมค่ะคุณผู้ชม <laughs> การแสดงสถานะมีรอดชีวิตจากเหตุการณ์เรือล่มนี้ประมาณเท่าไหร่อะ
ต้องไปดูห้องสุดท้าย
อืมอ่า
นะครับเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ตอน เก็บไว้ก่อนตอนสุดท้ายโอเค
เรามาดูว่าเขาอยู่พักกันยังไงในห้องชั้นหนึ่งเชิญครับเชิญ
อืม โอเคค่ะเชิญค่ะ มาถึงห้องพักกันบ้างนะคะสำหรับชั้นหนึ่งหรือ First Class นั่นเองในห้องพักนี้เรียกได้ว่าหรูหราเป็นพิเศษเลยแนะนำนิดนึงค่ะอืม
ก็ถ้าเกิด คุณได้ดูจะเห็นว่าอาจจะไม่รู้ต้องแตกต่างกับโรงแรม
ค่ะ ค่ะ
สมัยนี้เท่าไหร่ใช่ไหมแต่ลองคิดดูว่าย้อนเวลาไป100
อืมใช่
ปีเนี่ยแล้วก็ มีห้องพักแบบนี้บนเรือโดยสารเนี่ย
อืม
ต้องเรียกว่าเป็นเรือที่แปลกประหลาดมากแล้วก็คนชั้นหนึ่งเนี่ยก็ไม่ใช่ไม่เพียงแต่ห้องพักที่มีขนาดใหญ่
ค่ะ
ห้องน้ำในตัว
อืม
มี ส่วนอำนวยความสะดวกทุกอย่างนะครับแล้วก็มีห้องอ่านหนังสือห้องสูบบุหรี่ห้องออกกำลังกายห้องอาหารส่วนคือทุกอย่างมี
ค่ะ อืม
เรียกว่า อยู่แล้วเหมือนอยู่บนบกอ่ะ
ค่ะเหมือนคอนโด ห้องหนึ่งหรือเปล่าอา
เหมือนโรงแรมเหมือนอยู่ปราสาทเนี่ย
เออ
คนที่เดินทาง ถึงขั้นเขียนในโน้ตว่ารู้สึกว่าประหลาดใจที่ว่าเขารู้สึกเหมือนเขาอยู่ในไม่รู้สึกเหมือนเดินทางบนเรือ
ค่ะ
รู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในปราสาทที่ยุโรปสักแห่งหนึ่งแล้วก็อยู่อย่างสุขสบาย
อืม อืม
ของที่ใช้ในห้องเนี่ยเป็นทั้งเครื่องทองเหลืองหินอ่อน
อืม
หรือว่าเซรามิกดีๆสมัยก่อนเนี่ยก็ถูกขนมาอัดในห้องชั้นหนึ่งทั้งหมด
เรียกได้ว่าเป็นของหรือว่าอุปกรณ์ที่ดีที่สุดในสมัยนั้นอืม
สมัยนั้นซึ่งสมัยนี้เราอาจจะรู้สึกว่าก็ไม่ค่อยดูไม่ค่อย
อืม
อาจจะตื่นเต้นเท่าไหร่แต่ว่า
ค่ะ
ต้องลืมว่าต้องย้อนหลังไป100 ปี
ใช่
เมื่อ100 ปีก่อนเนี่ยขวดแก้วยังใช้เป่าอยู่เลยไม่มีอุตสาหกรรม
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับทุกอย่างใช้มือทำหมดการหล่อเครื่องทองเหลืองการทำเซรามิกเนี่ยทุกอย่างเป็น
อืม
handmade หมดนั้นการที่เขาเอาทุกอย่างมารวมกันได้
ค่ะ
ในเรือขนาดนี้เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นสิ่งอัศจรรย์เลยทีเดียว
อืม ค่ะ อืม
นะครับ
โอเค นะคะเดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะว่าในชั้น First Class นี้มีชิ้นส่วนอะไรบ้างคะเมื่อกี้เห็นหลายชิ้นเลย
ครับ
เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ มาถึงชุดเครื่องแก้วกันแล้วนะคะอย่างเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ที่คุณลักษิตพูดถึงเครื่องแก้วว่าใช้มือทำอ่าอ่า
ใช่ครับจะเห็นว่าถ้าเกิดดูขวดอย่างเงี้ย
ค่ะ
ดูจานอาจจะคิดว่าเออมันก็จานปกติสมัยนี้หาได้ทั่วไปแต่ลองดูนะครับทุกจานทุกใบจะมีการ
ค่ะ ใช่
paint ลายที่เป็น
อืม
โลโก้ของไททานิคคือ RS คือ
ไททานิค
White Star
ค่ะ
White Star Line ก็คือตัวชื่อบริษัทที่เดินทาง
อาค่ะ
แล้วก็เป็น handmade นะครับดูนะครับว่า
เป็น handmade ด้วยนะคะ
เมื่อ100 ปีก่อนเนี่ยการเขียนหรือการแกะสลักโลโก้ลงในขวดแก้วเองก็ตามเนี่ยเรียกได้ว่าทุกอย่าง
ค่ะ
มัน
handmade หมดเลยใช่คือมันแบบ
ใช่คือ 100 ปี ย้อนไปในสมัยนั้นก็คือสมัยที่เรายังเป็น รัชกาลที่5นะครับผมว่า
ค่ะ
เมืองไทยเอง ของเครื่องแก้วเครื่องเซรามิกอย่างเงี้ยยังไม่พัฒนาขนาดนี้เลย
อืมใช่
มันก็ แล้วเขาไม่ทำแค่ใบเดียวทำเป็นทั้งเซตทั้งซีรีส์เนี่ยก็คือเพื่อจะใช้
ค่ะ
สำหรับไททานิคเท่านั้นเอง
อืม
นะครับ
สำหรับไทยสังเกตดูจะมีความละเอียดมากนะคะสำหรับการแกะสลักหรือว่าการ
ใช่
ล็อกแก้วเป่าแก้วใช่ไหมคะอา
ใช่ครับก็ ของ handmade นะครับแล้วก็ถ้าเกิด
อืม
สมัยก่อนเนี่ยเราเห็นว่าคนพยายามที่จะเรียกว่า ยกระดับมาตรฐานชีวิตจาก
ค่ะ
ที่เป็นยุคกลางนะครับขึ้นมายุคสมัยนี้เพราะว่าพยายามจะให้ทุกอย่างเป็นมาตรฐานมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะอืม
อย่างบริเวณที่เราอยู่เนี่ยคือบริเวณที่เราจัดแสดงส่วนของห้องอาหาร
ค่ะ
อาจจะห้องอาหารเนี่ยถ้าเกิดเป็นผู้โดยสารชั้นหนึ่งเองเนี่ยก็จะมีเรียกได้ว่า มีห้องอาหารส่วนตัวที่หรูหราอาหารเยอะอาหารเลือกมากมาย
อืม ค่ะ
ที่ชั้น2ชั้น3เนี่ยอาหารก็จะลดหลั่นกันไปนะครับ
ค่ะแล้วก็จะมีพนักงานที่ค่อนข้างที่จะดูแลผู้โดยสารสำหรับชั้นหนึ่งเมื่อสักครู่นี้แอบเห็นนะคะเป็นเสื้อสำหรับพนักงาน
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันนิดหนึ่งดีกว่าเนาะ
ครับ
ค่ะคุณลักษิตคะเสื้อนี้ที่เห็นนี่ก็คือเสื้อสำหรับพนักงานที่ดูแลผู้โดยสารชั้นหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เออเป็นดู
ก็จะเห็นว่าตอนที่เขาค้นพบเสื้อตัวเนี้ยถ้าดูเผินๆก็คิดว่าก็เสื้อธรรมดาไม่มีอะไรแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
เห็นที่คอเสื้อเนี่ยจะเขียนชื่อเจ้าของว่าเขาชื่อบรูมแล้วก็
ค่ะ
คือทุกคนที่เดินทางไททานิกเนี่ยจะมี
เออ
ทางRMS เนี่ยจะเก็บชื่อเก็บว่าเป็นใครทำงานอะไร
อืม
ก็เห็นว่า เสื้อตัวนี้ไม่ได้เล่าแค่ที่ว่ามันเป็นเสื้อผ้าสมัยนั้นแต่เล่าถึง เรื่องราวของคนใส่ด้วยที่ว่า คุณบรูมเนี่ยก็เสียชีวิตเพราะว่าเป็นพนักงานแล้วก็พนักงานเนี่ยก็ได้สิทธิ์ในการ
ว่า สิ อืม
ขึ้นเรือกู้ชีพเนี่ยทีหลังสุด
ใช
ก็เห็น่ว่าก็คนส่วนมากก็เสียชีวิตไปเพราะว่าเรือโดยสารกู้ชีพเนี่ยไม่พอแล้วก็เป็นพนักงานก็คือ มีสิทธิ์ทีหลังหนีไม่ทันบ้างอะไรบ้าง
ใช่เพราะต้องดูแลผู้โดยสารของเรืออยู่
ใช่ครับ
เอออำนวยความสะดวก
ก็คือชั้นหนึ่งไปก่อนแล้วก็ชั้นสองไล่มานี่ก็แต่เรือมันจมไม่รอมันก็
บางที อืม จะ ค่ะ
ชักก็ไม่ทัน
จะทำให้เห็นว่าแบบพนักงานตอนนั้นนะคะเรียกได้ว่าเสียสละต้องเสียสละชีวิตสำหรับเพื่อผู้โดยสารเลยทีเดียว เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ไม่ทันแน่ๆเออแต่ตัวเองก็ยังไปไม่ได้
ไม่ทันแน่ๆใช่ ครับ
น่าสงสารนะคะแล้วก็น่ายกย่องมากสำหรับคุณบูมนี้นะคะ
โอเคครับ
อืมโอเคค่ะ ค่ะภาพที่เห็นนะคะคุณลักษิตคะคือใครกันบ้างอะคะ
เป็นผู้โดยสารชั้นหนึ่งอะนะครับก็จะเห็นว่าคนสารชั้นหนึ่งเนี่ยมีหลากหลายที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้
อืม ค่ะ
มีทั้งนักการเมืองหรือว่านักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชน
ค่ะ อืม
นักอุตสาหกรรมแล้วก็พวกเศรษฐี
ค่ะ ค่ะ
ก็คือทุกคนเนี่ยรู้ว่าโอกาสในการเดินทางเนี่ยในการที่เจอคนชั้นสูงเนี่ยก็คือโอกาสจากไททานิค
อืม
นั้นคนหลายคนก็ใช้โอกาสในการที่จะมาเปิดตัว
ค่ะ
หรือว่ามาเพื่อจะมาโชว์ ฐานะของตัวเอง
อาศักยภาพ
ใช่แล้วก็
ทางสังคม
ทุกคนก็จะขนของกันประชันกันขนเงินมาขนเครื่องเพชรมาขนชุดมา
อืม อย่างด้านนี้ใช่ไหมคะที่เป็นเอออา
ใช่ครับนี่คือสิ่งค้นพบจากใต้ทะเลคือเป็นธนบัตรของที่ต่างๆครับที่คนชั้นหนึ่งเนี่ยขนมาเพื่อใช้กัน
อืม ค่ะ เยอะไหมคะที่พบเจอ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วตอนที่นักสำรวจขุดเนี่ยเจอตั้งแต่ถุงทองธนบัตรแต่ว่าเอาอย่างเอาขึ้นมาไม่ได้นะครับแล้วก็
ค่ะ อืม อืม
เรียกว่า ไททานิคก็คือเซฟเคลื่อนที่เองเดินทางรอบทะเล
อืม <laughs> คือสังคมชนชั้นสูงในสมัยนั้นก็มีเท่าไหร่ก็คือขนสมบัติกันขึ้นมาใช้ในบนเรือกันให้หมดแหละ
ผมว่าส่วนหนึ่งก็คือก็การเดินทางเพราะว่าเขาก็จะไปอยู่ที่นิวยอร์กด้วยนะครับมันก็ส่วนหนึ่งก็คือเหมือนกับเดินทางพร้อมกับทรัพย์สมบัติของตัวเอง
<chuckles> ค่ะอืม อืม
แล้วก็ย้ายเพื่อจะไปอยู่ที่นิวยอร์กด้วยนะครับ
ค่ะ ก็ย้ายครอบครัวไปตั้งรกรากกันที่นิวยอร์กอืม
ใช่ขณะที่ผู้โดยสารชั้นอื่นๆเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการเดินทางเพื่อการลงทุนเช่นอาจจะกำลังจะอพยพไปอยู่นิวยอร์กอยู่ที่อเมริกาหรือแม้แต่คนจนที่ไปขุดทองที่อเมริกา
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็มี
อืมโอเคเดี๋ยวเราไปดูทางด้านนู้นกันบ้างค่ะ
ครับ ครับ
แม่กำลังสนุกได้สาระทีเดียวนะครับ แต่ว่าเวลาช่วงนี้หมดนะครับ อย่าลืมนะติดตาม Inside City เราจะมีเรื่องราวหลากหลายมาให้ชมกันนะครับโดยเฉพาะไททานิกนี่นะ ครั้งหน้ามาดูกันอีกสักตอนหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูที่ IBTV นี่ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ แต่ว่าถ้าท่านไปชมที่ Central World Live นะศูนย์การค้า Central World ที่ชั้น 8 นะครับ ท่านต้องเสียตังค์500 บาทนะครับสำหรับผู้ใหญ่นะเด็กก็ 350 บาทนะครับ ซื้อตั๋วได้ไทยทิกเก็ต เมเจอร์นะครับนะหรือว่าไปซื้อตั๋วที่หน้างานกันได้นะครับงั้นพรุ่งนี้กลับมาติดตามกันอีกสักช่วงหนึ่งนะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ